โอ้โห เอายังไงดีครับสำหรับอนาคตของคีแรนทริปเปียนะครับ มีรายงานล่าสุดบอกโหมเลยบอกว่านิวคาสเซิ่ลสอบปล่อยตัวทริปเปียพ้นทีมในช่วงหน้าร้อนนี้ครับ รายงานข่าวล่าสุดจาก The Northern Echo นะครับรายงานบอกว่าทางนิวคาสเซิ่ลสาลิกาดงเนี่ยเตรียมที่จะปล่อยตัวคีแรนทริปเปียออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ทริปเปียในวัย สามสิบสาม ปีนะครับเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายของเขากับนิวคาสเซิลในขณะที่สโมสรไม่มีแผนที่จะต่อสัญญาใหม่กับทางทริปเปียด้วย ด้วยฟอร์มที่มันไม่สม่ำเสมอของทริปเปียครับประกอบกับพัฒนาการของติโนริฟราเมนโตซึ่งถูกมองว่าเป็นตัวเลือกระยะยาวในตำแหน่งแบ็คขวาหมายความว่าบอร์ดบริหารของสาลิกาดงเองพร้อมที่จะปล่อยตัวทางทริปเปียออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และรายงานล่าสุดครับจาก Northern Echo ก็บอกว่าสโมสรในซาอุดิโปรลีกอาจจะเป็นปลายทางต่อไปของทริปเปียท่ามกลางความสนใจจากทีมในตะวันออกกลางถึงแข้งผู้ดีรายนี้ด้วยครับ รายงานเสริมเลยครับว่ามีอย่างน้อยสองสโมสรในซาอุดิอาระเบียที่ต้องการคว้าตัวทริปเปียร่วมทีมโดยในตอนนี้หน้าต่างของการซื้อขายที่ซาอุดิอาระเบียได้เปิดขึ้นแล้วม่านได้เปิดแล้วนะครับ เป็นที่คาดการณ์ว่าการเจรจาอย่างเป็นทางการจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าในขณะที่ทีมบริหารของนิวคาสเซิลต้องการระดมทุนเพื่อสนับสนุนการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อไปโอ้โหอนาคตของทริปเปีย กลายเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป ถือว่าน่าสนใจครับไม่รู้ว่าแข้งรายนี้จะลงเอยกับทีมไหนเพราะว่าทางนิวคาสเซิลครับสอบปล่อยตัว ฟอร์มช่วงหลังครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาไม่สม่ำเสมอนะถึงถึงแม้ว่าจะเป็นตัวหลักมาในระยะยาวนะครับแต่พอมาฤดูกาลที่แล้วครับฟอร์มเริ่มตกลงไปแนวรับวัยสามสิบสามปีรายนี้นะครับ ก็ต้องมาตามกันต่อว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับอนาคตของคีแรนทริเปีย ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับติดตามข่าวฟุตบอลได้ที่นี่ทุกวันนะครับจวดๆให้รุ่นจัดไปเลย